สวัสดีครับ ไปไหนครับพี่
ไอ้แม่แตงนี่ไปไหน
อ๋อผมไปนี่สวนสนแม่แตงนี่
อ๋อ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านอยู่กับผมนะ วันนี้อยู่ในช่อง เอ็ม พี พี Biker ครับผม เย้ วันนี้เอ๊ะทำไม สถานที่เปิดคลิปมันแปลกๆนะฮะ ก็คือวันนี้มาทำธุระที่โลตัสแล้วก็ วันนี้มีแผนว่าจะไปเอ่อ จะไปที่เอ่อสวนสนแม่แตงนะฮะ เราออกกันทางนู้นดีกว่า อืมไปทางไหน
ไปทางเดิมอาจจะไปแวะคนชนบท
อืม ไปกันเอ่อ <coughs> เป้าหมายแรกเราก็จะไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสองนาทีนะฮะ เอาจริงนี่เป็นครั้งแรกของออกถนนใหญ่นะอ่า ก็อาจจะแบบ ใช้สมาธิเยอะนิดนึงนะครับนะ <laughs> ครับหนีบมือตัวเองสองรอบไปเนี่ย <laughs> อ่ารถค่อนข้างเยอะนะฮะนะ ไปกันเลย วันนี้เชียงใหม่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ค่อยมีนะฮะดูจากสภาพก็รู้แล้วว่า มัน ท้องฟ้ากระจ่างใสดีนะฮะ โหก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ฝนก็ตก ตกแบบเปียกไปเลยอ่ะ อ่ะเราหลบซ้ายหน่อย เฮ้ยเราต้องต้องนี้ทางนี้ดีกว่าดีกว่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านั้นนะฮะ แล้วเราก็จะเข้าสู่ถนนที่มันโล่งๆนะฮะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed.
ไปกันเลย ไปกันเลย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
หินกระเด็นใส่อีก
I just wanna have it, I just gotta have it.
แล้ว
Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
ว้าวรู้สึกเปรียว ผมดูในโทรศัพท์มันก็ไม่มีอะไรหลุดนะแต่ว่าหินมันกระเด็นใส่นั่นเอง <laughs> ถ้าสมมติว่ามันมันหลุดไปตอนไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็อ่า เราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะเราจะไปหาข้าวกินที่ร้านครัวชนบทกัน เร็วๆนี้อาจจะมีทริปมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังหาเวลาว่างแล้วก็คุยกับเพื่อนในกลุ่มอยู่นะครับ กดติดตาม เพจ เอ็ม พี พี Biker Channel แล้วก็ YouTube ช่อง เอ็ม พี พี Biker นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ครับไปสู่หนึ่งร้อย Subscribe ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวนะจอดรถดีๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะเอ่อ พักรับประทานอาหารกัน เอ่อ แล้วก็จะ พักรับประทานอาหารกันสักครู่นะฮะ น่า Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้ เจ๋ม น่าจะติดนะอีกนาน <laughs> นี่ใช้ไปหน่อยหนึ่งแล้วนี่นี่ นี่นี่ โอเคโค้ง น้ำมันตอนนี้มีสองขีดน่าจะไปถึงอยู่ เดี๋ยวว่าเราจะไปแวะปั๊มปตทแล้วก็เติมน้ำมันกันนะจ๊ะ โอเคไป เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เติมน้ำมันรถแบบนี้นะ เขาน่าจะขึ้นดอยกันนะ ครับเอาก็ห้าร้อยหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ไอน้ำมัน หนึ่งร้อยบาท สองจุดเก้าห้า ลิตรนะครับผม รถเยอะนะฮะรถเยอะ เราจะไปกันที่อ่า สวนสวนแม่แตง นะจ๊ะ โอ้รถใหญ่ โอ้ รถใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเก้านาที เย้ไปเลย โอ้ เชี่ย ไปเลย อ่านั่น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  อ่านั่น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  วู้
Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece
เขาจะเบรกทำไม
plastic. Head to her toes,
รู้สึกว่าเขาตามคันนั้นมันจะอันนี้อ่ะ
Yeah, the whispers
คันสีขาวนั่นนะ
say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying.
รู้สึกว่า รอบที่นี่เป็นทริปที่มันมากเลยนะ โค้งแบบตรงนี้อี๊ดอย่างเงี้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เอ็ม พี พี Biker Channel
So the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's
โอ้ ทางยาวๆเนี่ยละมัน
She likes to keep the
เขาเบรก
These rumors got me feeling lonely. I want that body, Baby, show me.
โอ้ ทางนี้ก็จะไปอ่ารสชาติฟาร์มสเตย์นะครับรสชาติฟาร์มสเตย์นะซอยเมื่อกี้นะ
I want that body, baby, show me.
ข้างหน้าสัญญาณเอ่อมีไฟแดงเอ่อเรา
Yeah, I heard you look good in a sundress.
รู้สึกว่าข้าง หน้าเนี่ยเราน่าจะได้จอดกันนะ
I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away.
พี่ เดี๋ยวเราไปอยู่แนวหน้าเลยอ่ะ
I heard you like to stay out.
เดี๋ยวเราไปอยู่แนวหน้า กัน โอ้ โอ้ จี เอส พันสอง ตามพี่ จี เอส พันสองไม่ทันเลยอ่ะเฮ้ยรถเขาอยู่ข้างหน้าอ่ะอันนั้นเป็นคาเฟ่เครื่องบินนะฮะ เฮ้ยเราอาจจะได้เจอเขาอยู่ บุญหน่อยบุญหน่อย สวัสดีครับ ไปไหนครับพี่
ไอ้แม่แตงนี่ไปไหน
อ๋อผมไปนี่สวนสนแม่แตงนี่
อ๋อ
ขอเดินทางปลอดภัยครับ จะมีเขาจะมีสนให้เราถ่ายไหมเนี่ย โอ้โหทำแล้วรู้สึกว่ามันโล่งๆเลย ถึงแล้วฮะสวนสนแม่แตง โอ้ถึงแล้วโอ้โห ศูนย์ ประเด็นคือเราจะจอดกันตรงไหน เอ่อ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาบ่ายสามสิบเก้านาทีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนใครที่กำลังขับรถเที่ยวก็ ขับขี่ปลอดภัยทุกคนนะครับ แล้วเราก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย